สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามา ให้เทคนิคในการตัดทรงผมอันนี้นะคะ ลูกค้า จะมาตัดทรงผมให้เป็นทรงผมตัว V นะคะ แล้วก็ให้ความยาวเท่าเดิมนะคะ แต่ว่าซอยสไลด์ตั้งแต่ ปลายคางลงไปนะคะ อันนี้คือเราทำการสับนะคะทุกคน สับเพื่อให้ นะคะผมดูน้อยลงนะคะ นี่ อันนี้คือดึงผมไว้เพื่อจะ ทำการนะคะ ลูกค้าบอกให้ตัดตั้งแต่ปลายคางถูกต้องไหม เราก็จับผม แล้วก็สับลงมาตั้งแต่ปลายคางลงมาเลยค่ะ ตอนนี้จะทำให้ผมนะคะดูบางลงนะคะ แล้วก็จะทำให้เป็นรูปตัว V นะคะ สังเกตไหมว่าผมความยาวเท่าเดิม นะคะทุกคน แล้วก็หวีแล้วก็รวบข้างหลังมาตัดซอยซอยซอย ให้มันเท่ากัน ไปเรื่อยๆ อย่างที่ในคลิปเลยค่ะ อันนี้เรามาฟังเทคนิคของอาจารย์ที่สอนศิษย์นะคะ
ท้ายก็ครบนะแต่ของตาเสียดายหายยังไม่มา
0 องศา
ยังไม่กลับนะ
งับ งับเบาๆค่อยๆมือค่อยๆถอย มือเดินกันไกลงับแล้วก็เดินตามมือเดินไกลงับเดินตามไปเรื่อยๆ
หา ซื้อมาสามอัน หายไปอันหายไปสองไม่ไป มันก็กลับมาเฉยนะมันก็หายไปมา
มันจะได้เห็นเป็นเรื่องเป็นราวไม่งั้นนักเรียนไม่ได้ตัดเลื้อยองศาคือแนบแก้มไล่มา เห็นป่ะงับงับนิ้วโป้งงับนะคะมือที่จับผม หนีบหนีมาเรื่อยๆ เยื้องมาก ปึ๊บ ถ้าตรงนี้เราขี้เกียจนั่นเราก็อย่างนี้ก็ได้นิดเดียวปลายผมเห็นปะ เนี่ยตัดให้มันเชื่อมมาถ้าเราไม่ยกแล้ว ความยาวเท่าเดิม ความยาวไม่ได้ออกเก็บขอบเก็บขอบเทปทำตัววีเข้า ความสั้นอยู่แต่ตำแหน่งไหนไล่ไป
ไปจากไหนอ๋อ โอ้ มันอยู่กันคนละทิศนะ ยกขึ้นมาค่ะลูกอย่าเอาหนาค่ะ
นั่งนี้ปึ๊บเห็นไหมถ้าวีปุ๊บเราต้องทำมุมแหลมไปอย่างเงี้ย วีข้างโน้นมา
อาจารย์มันต้องแหลมกว่านี้อีกไหมคะวีเนี่ย
ก็ตัววีค่ะก็ไม่ได้แหลมมากหรอกก็คือให้ก้นมันแหลมเท่าๆกัน
ต้องหมุนไปด้วย
วีไหม วีไม่น้อยไม่เอาแหลมมาก
อย่ายอมเขา
ยาวเขาไม่ตัดเราจะลดผมตรงนี้แทน เนี่ย ตรงนี้หนักใช่ไหมคะดูหนักไปใช่ไหม เราก็ ความยาวเราไม่ออกแล้วเราลดเนื้อผม ผมที่ได้ปุ๊บลูกค้าสไลด์มานะ ไล่มาสั้นไล่มาหายาวไหมมันจะลดเนื้อผมแค่ปลาย อันนี้คือยกองศาตัดแต่ถ้ามีอีกวิธีหนึ่งกีบส้มรอบศีรษะทำไงเปล่า ตัดในมือกีบส้มรอบเลย สีขึ้นเข้าข้าง เราก็จะดูความยาวคือช่อนี้ใช่ไหมเราดูว่าครึ่งสูงต่ำขนาดไหน เราจะเอาความสูงสักประมาณ5 นิ้วใช่ไหมเราก็อย่างเงี้ย งับ นี่ก็ได้เหมือนกัน
สมัยก่อนอาจารย์ยังไงนะ
หมุนตาม แต่พอจะวียังไงปุ๊บมันก็จะไล่แค่ปลายปลายนิดเดียวขึ้นไม่สูง รอบศีรษะ
การที่อาจารย์ตัด นะคะกลีบส้มจะช่วยในเรื่องของลด นะคะ ความหนาของเส้นผมนะคะ แล้วก็ทำให้ผมอะค่ะ ไล่ระดับนะคะ แต่ว่าเนื้อผมยังยาวเท่าเดิมนะ สังเกตไหมว่าผมยาวเท่าเดิม แต่ว่ากำลังจะทำเพื่อจะลดเนื้อผมนะคะ ให้มันดูกลมกลืนนะคะ ไม่หนักเป็นหย่อมๆนะคะทุกคน ก็คือจับกลีบส้มรอบหัวเลยค่ะ แล้วก็เอากลีบที่เราวัดแล้วมาตัดเคียบแล้วก็ฉับๆออกเลย ก็คือออกแค่ปลายนะทุกคน อันนี้คือลูกค้ามี request มาว่าต้องการทรงผมนะคะ ที่ เป็นตัว V ตัดตั้งแต่ปลายคางมาให้มันเป็นสไลด์นะคะ แต่ว่ายังคงความยาวของเส้นผมไว้ นะคะ อันนี้ก็สับรอบหัวไปเลยทุกคน สับอย่างนี้เลย อย่างที่ในคลิปวิดีโอเลยค่ะ แบ่งกลีบส้มรอบศีรษะ ทำการตัดสไลด์ได้เลย ส่วนที่อาจารย์สับตรงปลายนี้นะคะ จะช่วยให้ผมนะคะ ไม่เป็นพักนะ แล้วก็ทำให้ผมดูมิติขึ้น สับเพื่อทำให้ผม เนื้อตรงปลายบางกว่าตรงกลางแล้วก็ตรงโคนนะคะ เพื่อจะทำให้ผมที่ออกมาเป็นสไลด์นะ แต่ว่าผมยังยาวเท่าเดิมสังเกตไหม อาจารย์สับเข้าตรงนั้นไม่ได้ลดนะคะ ในเรื่องของผมสั้นลง แต่ว่าลดในเรื่องของทำให้เส้นผมตรงปลายบางกว่า
นิดนึงนี่แทบไม่มีแล้วอันนี้ไม่เป็นก้อนนะ
นะคะทำให้เป็นมิตินะคะ
พอปล่อยมาปุ๊บผมก็จะ
ลดแค่เนื้อผมอะค่ะทุกคน
สั้นไล่มาหายาวแม้ผมมันจะต่อเนื่อง
ลดเนื้อผมลงให้มันบางให้มันเป็นมิติเพื่อจะเข้ากับ
ไม่แหว่งไม่เว้าไม่ต้องไอ้นี่
ตัวเส้นผม
ข้อข้าง
ตั้งแต่ข้างบนลงข้างล่างมันจะได้เป็นระดับนะคะ หนาหนาบางนะคะ เหมือนทำทรงผมมา อันนี้คือเราไปฟังอาจารย์กันเลยนะคะ
เออ นี่นิดเดียว อันนี้ก็แทบไม่มีนะ อ๋อเหรอ กล้องเหรอ
ตั้งสอง
พอปล่อยมาปุ๊บมันก็จะสั้นไล่มาหายาวผมมันจะ ถ้าเราทำบ่อยๆมือแม่นๆอ่ะ มันก็งานไวนะ เนี่ย ลูกค้าจะลอนจะอะไรก็ได้หมดอยู่แล้วใช่ นะคะผม ดูทิศทางของผมเห็นปะ มันจะไล่ไปเรื่อยๆปลาย ก็ยาวคราวนี้อีกแหละ ความยาวอ่ะ เราไม่ได้เอาออกมันเข้ากันอยู่แล้ว แต่ข้างหน้าหนึ่ง ข้อหน้าหนึ่ง นะ สอง ตำแหน่งหลังใบหู นะฝั่งนี้หนากว่า เราก็จะรู้ สามอันนี้คือความยาว ส่วนกรณีข้างหน้าคือ ตรงนี้สั้น อันนี้ยาวไม่เท่ากัน ส่วนตำแหน่งตรงด้านข้างใบหูก็คือว่าฝั่งนี้ มันความยาวอะเกือบเท่าแต่ความหนาไม่เท่ากัน เก็บฝั่งนี้ก่อนนะ เราก็วัดรู้อยู่แล้วว่าปัญหาก็คือตำแหน่งตรงนี้ มันหนาไปนิดเดียว โทษนะคะ นี่วิธีการหนา ผมมันไม่ไล่ไม่เชื่อมกัน และจะเห็นอีกอย่างก็คือว่าอะไรรู้ป่ะ ได เดี๋ยวพอเวลาไดเราจะเห็น ไดก็ให้ไดเป็นปลายหวานๆน่ะ ไม่ต้องไดลอนน่ะ แล้วจะเห็นชัดเลย แล้วคราวนี้ก็เก็บงานอีกรอบหนึ่งได้ ให้โค้งมาข้างหน้าแล้วเราจะเห็นชัด ลด ความยาวถ้าอย่างเงี้ยปุ๊บความยาวเท่าเดิมลดเนื้อผม ตรงๆสอนจำได้ไหมเมื่อวาน
ตัดทางตรง